ใครของจริงไหมอ่ะ
ป้าตั้งไว้ก่อนเลยค่ะ
ให้เช่าชุดด้วยนะคะ โอ้
อ๋อนี่ยังมาจากที่อ่ะ
ชุดกิโมโน
อ่า
สวยมากเลยอะกะยิง
ไป นี่จะมีเป็นดอกไม้เป็นสีๆแบบนี้เลย โอ้โห สบายจริงๆเลย
<laughs> น้องฟาเรียนะครับ
พอแล้วกะยิงพอแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องฟีนฟาแฟมิลี่นะคะเย่วันนี้นะคะหนูนะคะก็จะมาเที่ยวที่ไปนานะคะปลายนา
ลายนาค่ะลูก
<laughs> ปลายนานะคะ เป็นที่ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ตอนก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เคยเปิดแล้วแต่เขาได้ปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องปิด
ใช่ครับพี่ฟิน
แล้วเขาก็เพิ่งมาเปิดนะคะเย่ซึ่ง
เราไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะพี่ฟินเนาะ
ใช่ค่ะหนูอยากไปกินแล้วก็ไปถ่ายรูป
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวน้องๆตามกันมาเลยเนาะเดี๋ยว
ไปกันเลยค่ะบ๊าย
ค่ะ อันนี้อันนี้ลูกท้อครับ แต่พ่อยังไม่ท้อเนาะน้องฟาเรียเนาะ
กระจังอะไร
พาม ไปเลยค่ะ
มีดอกซากุระด้วยดูนี่แต่เป็นของปลอมนะคะ
ตอนนี้ไปยิก
แล้วก็มี
เราไม่ต้องบอกลูกเราบอกเป็นซากุระ
อันนี้มันของจริงอ่ะ
ของจริงค่ะนี่กระหล่ำค่ะนี่กระหล่ำเดือนนะฮะ
ขนมปี้
อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่าคนที่ไม่ได้เรียนญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับ
ไปว่าอะไรคะ
ผมอ่านไม่ออก
ที่นี่นะคะจะเน้นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้คือยิงสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นเขา
หรือเปล่า
เขาจะมีปลาพูดเพราะอยู่ตลอดเลย
ปลาอะไรคะ
ปลาครับ
อันนี้มาดี
อ่า ตอนเมื่อคืนเหรอโอ้ยเก่งจัง
ส้มจริงเหรอ
มันของปลอม
เลยไปเราก็ไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ
มันของคล้ายๆของจริงไหมอ่ะ
ป้าตั้งไว้ก่อนเลยค่ะ
น่าจะของจริงนะ
ฮะ
นี่เขาจะมีให้เช่าชุดนะคะ เป็นชุดกิโมโน
มีแบบร่มด้วย
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่กิโมโนแบบ
กิโมโนไหม ชุดกิโมโนเป็นชุดของญี่ปุ่นหรือเปล่า
แต่ว่ามันเป็นของผู้ใหญ่ โอเคคราวนี้หนูก็เจอห้อง
ห้องอะไร
น้ำด้วยนะคะ
น้ำ
ฮะห้องน้ำเหรอ
เป็น เป็นอ่างกุชชี่อ่างกุชชี่
โอ้
เขาบอกว่าถ้าจะลงไปต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
<laughs>
มีกลิ่นด้วยมีกลิ่นด้วย
กินอะไรคะ
กลิ่นอับ <laughs> กลิ่นอับของหญ้าของฟาง
เฮ้ยเฮ้ยมีไม้โยกเยกด้วย
มีไม้โยกน้องปาเดี๋ยวมีไม้โยกด้วยปาเดี๋ยวมันมีไม้โยก
อืม
มาเล่นด้วย
ระวังพี่อย่ายกเยอะเกินนะเดี๋ยวหัวทิ่ม
แค่นี้
สบายค่ะ
อันนี้สมมุติว่าผมยาวนะคะ
<laughs> สมมติว่าผมยาวสยายค่ะ อันนี้เราก็กลายเป็นลูกนกกันไปแล้วนะครับ
หนูไม่ใช่ลูกนก
นี่ไม่ใช่ลูกนกธรรมดานะ
ลูกนกพูดได้
นกน้อยอุไรพร
โอเค
จะไปเช่าชุดกันนะคะไป
ชุดอะไรคะ
ชุดอะไรก็ไม่รู้เป็น
กิโมโน
ใช่กิโมโน
ไปค่ะ
คนเยอะมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาเช่าชุดใช่ไหมครับ
ยี่บัวตัวทางไหน
อันนี้ชุดละเท่าไหร่ครับ ชุดละสิบต่อได้ไหมครับ คือต่อได้แต่ไม่ลดหรือว่า <laughs> ต่อไม่ได้
เอง
อืมแบบนี้ก็สวยนะพ่อ ก็พ่อแม่อันนี้ก็สวย
แล้วไม่ใช่อันนั้นเกาหลีหรอก
โอ
เยอะตัว้ อานี่ยังมาตายอ่ะโคราโต อายิโนโมโต
ป้าหนูจะเอาเอาเด็กๆเลย
ไม่มีหรอกนี่อะไรที่สุดแล้วหรอก
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะแต่งชุดเป็นชุดกิโมโน
อ่ากิโมโนฮันกาเซโย
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่หรออันนี้อันนี้เกาหลีครับ
อันนี้อันนี้ของน้องฟาเรียเป็นเป็นเป็นอะไรคะเป็นรูปอะไรคะ
สีแด ง
เป็นเสื้อเสื้อรูปอะไรคะ ซากุระเนาะอันนี้ของกะเป็น อะไรเอ่ยเป็นรูปส้มเหรอคะ
ไม่ใช่ มัน
ไม่ใช่เอารูปอะไรเอ่ยรูปดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ดอกไม้ดอกไม้
ไหนไหนหมุนให้ดูหน่อยไหนไหนหมุนให้ดูหน่อย
อันนี้เหรอ
อ่าไหนไหนหมุน
ข้างล่างดีกว่า
อ่าอ่าข้างล่างอ่ะ
เอาเนาะ โตอายิโนโมโต
ไม่ได้มามันปิดได้ไหมอันนี้ป่ะ ไม่ได้
ตอนนี้ตอนนี้พี่ฟีนกับ
อ่ะไป
อ่า
น้องฟาเรียก็
มันไม่ไม่ได้
เนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดกิโมโนเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ไม่ต้องปิดครับลูกไม่ต้องปิดอันนี้ถืออย่างเงี้ยเลย ใช่
ก็ได้เดียว
คะ <laughs>
โอ้โหเท่มากเลยอ่ะน้องฟาเรียกับพี่ฟีนอ่ะ
อะไรนี้เป็นอะไรเป็นปีกอะไรนี่
โอ้โหเป็นในนั้นเลย
ปีกปีกนางฟ้า
เป็นนางฟ้าเหรอ โอ้มีปีกด้วย เอายืนดีๆยืนดีๆสองคนยันเนี่ยอ่าจับกันดีๆ
นี่
นี่ต้องกดปุ่มนี่ อ๋อนี่น่าจะใส่แขนในนี้ได้ไหมคะ
ไหน อ้าไม่ต้องไม่ใช่แล้ว
ไป
สวยเนาะ
อ่าน้องพาเร็วมองกระจกเร็วมองกระจกเร็วดูกระจกเร็ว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 
ดา บาย
สังโย
อายุ
กะกะยกร่มสูงสูงหน่อย
อ่า
โอ้โหสวยจังเลยภาพนี้
เริ่มได้มามีอ่ะมัน
โอเค นี่เหมือนเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลย
อ๋อบาเบ้ไปญี่ปุ่น
อันนี้ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ค่ะก็
ปายนาก็มีนะ นู่นเป็นดอกซากุระ เราจะไปไหนต่อคะ
จะไปเข้าข้างในนู้นนะ
ไปเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ทำไมเขาเรียกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ทำไมคะ
ไม่รู้ครับผมถามครับ
นี่
โอ้โหนี่สวนบรรยากาศดีมากเลยครับ
อันนี้เป็นอะไรคะเป็น Family ใช่ไหมคะ
เป็น family ครับผม
Family อะไรคะฟีนฟา
ฟีนฟา family ครับ
อ่าโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้โหสบายจริงๆเลย
พูดภาษาญี่ปุ่นก่อนเวลาเจอกันให้
ให้
อ่าให้
ให้
โคชิบะสะ
จ้าจ้า
อ่าชิบะสะ
มาสะ
อ่า
โอ้ยต้อง
โดราเอมอน
โอ้ ไม่ต้องพูดแล้ว น่าก็ไปยิม
<laughs> น้องฟาเรียนะครับเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยน้องฟาเรียนะครับ ใส่ชุดญี่ปุ่นนี่อยู่กระหลุงกระหลิงเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้าบ๊ายบาย
โดราเอ
มัน
อ่ะเดินมาเดินมา
มอน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะให้ให้
ให้
ให้
โอ้ยเราไปที่เดินได้ค่ะทุกคน
ก็ไปปรับแสงเอาได้
อ่ะขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเร็ว
โอ้มีขี่เรือเหรอ
ครับผม
ขี่เรือไปไหนกันอ่ะ
ไปญี่ปุ่น
จะไปญี่ปุ่น
ใช่
อ่ะถือนั่งดีๆนะป๊าป๊าจะเข็นแล้ว อ้าว นั่งดีๆนั่งเอาตั้งร่มเลยตั้งร่มเลยค่ะคุณนายคุณหนูคุณหนูตั้งร่มเลยอ้าวป๊าป๊าจะเข็นแล้วหนึ่งนั่งก่อนดีๆสองสาม
เออจะถึงหรือยังไม่เออเออถ่ายรูปกันยังไม่ถึงโอ้นั่งก่อนไม่ยังไม่ถึงดิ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 
โอ้ยยังไม่ถึงโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถึงแล้วครับพี่ น้องพระเดชถึงแล้วค่ะมีน้ำแล้วน้องพระเดชไหมน้ำตื้นแล้ว
ตั้งร่มค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปหัวใจ
เราจะไปนั่งกันฟินๆนะครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราจะมานั่งกันนะคะบ้านทางนี้ได้นะเดี๋ยวมันโห
ไม่เป็นไรลูก
ทุกคนทุกคนมากแต่เราทำตกเว้ย
เราลงมาเลย เราจะมานั่งฟินๆนะครับนี่บรรยากาศคือแบบว่า ถ้าเกิดเราพูดกันแบบบ้านๆก็คือถ้านั่งตรงนี้เราสามารถปวดเยี่ยวนี่เราเยี่ยวได้เลยครับ
ไปละ
<laughs>
ไปเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าร้อนแล้ว
หิวแล้วใช่ไหม
ชะลอหิวเนาะ
ไป
ไป
ไปไปไปมาไม่รออยู่ไป
ไปแป๊บนึงค่ะ คลิปนี้นะคะก็ทั้งสนุกมาก ทั้งร้อนมาก แล้วก็ทั้งเหนื่อยมาก แล้วก็ทั้ง หิว น้ำมากค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Feenfar Family นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ บาย พอแล้วไก่เย่พอแล้ว พอแล้ว